หวัดดีจ้าหวัดดีตอนเช้าจ้ะ ท่ามกลางสายหมอกมื้อนี้หมอกลงหนาหนาจ้ะ บ่าวแอลงน้ำแต่ดึกๆพุ่น เลยบ่ได้เอากล้องไปนำจ้ะ บรรยากาศดีจ้ะมื้อนี้ จักสิหมอกฝนหรือหมอกหนาวก็บ่รู้ นึ่งข้าวจ้ะ ดังไฟนึ่งข้าว ฟืนก็เปียกจักหน่อยจ้ะ ช่วงนี้ฝนก็ดี ตกทุกมื้อทุกมื้อ มื้อใดแดดออกก็ได้ตากเสื้อตากผ้าจ้ะ แดดออกก็บ่ได้ออกหมดมื้อเด้อพี่น้อง ออกมาคราวหนึ่งก็ตก เกียไก่จ้ะ เก็บหมากกระเจี๊ยบกันพี่น้อง ต้นกระเจี๊ยบจ้ะ พาไปเบิ่งบักกัน ฟักจ้ะฟักหอม ฟักหอม เป็นหน่วยละจ้ะ หน่วยใหญ่แล้วก็มีแม่น้องไผเอาไปแกงแล้วหน่วยหนึ่ง นี่จ้ะ หลายหน่วยอยู่ พุ่นอีก ทางพุ่นอีกจ้ะ หน่วยแหลกๆเดี๋ยวสิตอมเคี่ยเข้าไว้อยู่จ้ะนี่ มันออกมาไกลโพด เก็บเอาไปตูมกันจ้ะ ไปตูมไปกินกับก้อยปลา บักนาวกันพี่น้อง นาว โอ้ย เกือบตก บักนาวหล่นหมดแล้วจ้ะ บ่ได้เก็บไว้ นี่ต้นนี้หลายคัก คักดกแน่ อยู่นำกันกับบักกันฟัก โอ้ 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 เอ้ย กกแข้งกันจ้ะนี่ แข้งงามงาม เป็นปุ่มเป็นพวง ตะไคร้จ้ะ เครื่องครัวเฮา โอ้ ตะไคร้งามคักเด้อจ้ะ ผู้ใดบ่มีก็มาเอาเด้อจ้ะ ตะไคร้ งามคัก เก็บเอาผักกะแยงกันจ้ะ กินกับตำบักหุ่งก็ได้ หอม ผักแพว โอ้ ลืมเข้าไปเก็บใบอันชะพลู ผักแพวก็ได้ละ ปะ พอแล้วจ้ะ ล้างผักเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่ข้าวกัน ใส่แบบบ่ต้องใส่บ่ม อีหยังนี่พี่น้อง คืออะไร ข้าวซื้อจ้ะ ข้าว กข.6 เพิ่นก็ว่าข้าวใหม่อยู่เดะมันคือบ่หอม บ่หอมแล้วก็เป็นกลิ่น อับๆจั่งใดคือเอาไว้โดนนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นสีมาไว้โดนติเนาะ เต็มกล่องเลยจ้ะ นี่จ้ะเมนูเฮามื้อนี้ ก้อยปลาจ้ะ ก้อยปลาให้บ่าวแอกินกันนะ ตัวนี้2 โลจ้ะนี่ เกล็ดมันก็ออกยากอยู่เด้อจ้ะ ปลาใหญ่ เรียบร้อยแล้วจ้ะ <coughs> แม่น้องไผสิหั่นเอาบ่ฟักจ้ะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วก็ลวกมาก้อย เตรียมเครื่องลงหม้อจ้ะ ข่าตะไคร้ ข่าอ่อนดีดีจ้ะ ข่าตะไคร้หัวหอม เรียบร้อยจ้ะ ข้างหม้อไว้เรียบร้อยละ นี่ โอ้หม้อเดือดคักเลยพี่น้อง เนื้องามงาม แม่น้องไฟไปเบิ่งทาง น้ำพุ่นอัน หมอกยังบ่ทันเซาอยู่จ้ะ บ่าวแอสิได้ออกไปยามง่ายบ่บุ คันไป หมอกหนาๆก็ย้านหลงเนาะพี่น้อง พุ่นแล้วไปฟัง พี่น้องสปป.ลาวพุ่นแล้ว หั่นตอนใหญ่ๆจักหน่อยจ้ะเวลาเราไปลวกแล้วมันจั่ง สิบ่เละไป คันแม่นปลาแซลมอนเนาะพี่น้อง ซาซิมิ กั้ง บางหม่องก็ยังมีอยู่จ้ะนี่ ต้องเอาแนวมาดึงออก เดี๋ยว มันอยู่ตรงนี้จ้ะ หั่นเรียบร้อยแล้วสิเอาไปลวกจ้ะบัดนี้ ใส่ตะแกรง บ่ได้เฮ็ดหมดเด้อจ้ะ มันหลายโพด แบ่งไว้ท่านึ่งนำ แต่ว่าโครงนี่ต้มหมด พี่น้อง ใส่พี่น้อง ใส่ตัน แม่น้องไผว่าไส้มันใหญ่เลยบ่เอาถิ่มจ้ะ เสียดาย น้ำข่าตะไคร้จ้ะ ลงไปลวกเลย เอาให้มันสุกๆ จักหน่อยจ้ะ บ่น้อยล่ะ เอาสุกเต็มที่เลย สุกเต็มที่แล้วจ้ะ เป็นตอน เป็นตอน เอาคนไปคนมาก็สิพอดี เปลี่ยนหม้อต้มก่อนจ้ะบัดนี้ เอาน้ำเฮาลวกปลานี่ล่ะ ต้มยำ ต้มยำซี่โครง หมอกเริ่มจางแล้วจ้ะ หมอกหายแล้ว สวยเติบแล้ว หม้อเดือดแล้วเฮาเอาเครื่องลงจ้ะ เกลือ รสดี ชูรสลงไป หม้อเดือดแล้วจ้ะ เอาปลาลง แต่หัวนี่ก็เต็มหม้อแล้ว หม้อเดือดแล้วจ้ะ เกลือเทศลง พริกทอดลง ส้มสิเอาส้มบักนาวจ้ะ บักนาวเฮาหลาย เบิ่งหม้อเฮากันนะพี่น้อง โอ้ คือเป็นตาแซ่บแท้บัดนี้ น้ำบักนาวลงจ้ะ บ่ส้มเฮาจั่งเติมอีก ใบกะเพราลง เรียบร้อยจ้ะ ซิมจักหน่อยกัน จางเค็มเฮาก็เติมอีก บ่ส้มเฮาก็บีบบักนาวใส่อีกจ้ะ สุดยอดจ้ะ ปรุงได้เลย มาจ้ะ บัดนี้เฮาสิทำการปรุง ก้อย เกลือลงไปจ้ะ เกลือหน่อยหนึ่ง ชูรส น้ำปลา <coughs> พริกขั่วใหม่ๆจ้ะ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ข้าวคั่วนี่ก็ใหม่ๆเลยจ้ะ คั่วตำใหม่ๆ ลงไป คนกัน โอ้ ลืมบักนาวตัวบัดนี้ ไป เพิ่นว่าเปลือกบักนาวนี่กันงูได้พะนะ ใส่จักสองเปียงกัน เฮาคนมันก็เริ่มมุ่นแล้ว ขอซิมกันจ้ะ โอ้ นางเหมียวได้กิน แนวกินมาแล้ว ปาดบักนาว บักนาวลงไป น้ำปลาอีกจักหน่อย หอมเฮาลงจ้ะ มีหัวหอม ใบผักหอม แล้วก็กระเทียม สะระแหน่จ้ะ ลงไปเลย มาเด้อจ้ะ มากินก้อยปลา ก้อยปลาน้ำโขง ก้อยปลาบ่าวแอ ขอซิมอีกก่อน สุดยอดเลยจ้ะข้าวเช้าเฮามื้อนี้จ้ะก้อยปลา ทางนี้ต้มยำจ้ะ ผักสวนครัวหาเก็บนำสวนนี่ล่ะจ้ะ ทางนี้กล้วยบวชชี กระเทียมโทนจ้ะ มาเด้อจ้ะกินข้าวเช้านำกันมื้อนี้
สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับผมหาอาบน้ำก็อีแล้วพี่น้อง บ่มีจักตัว ตามยามมื้อเช้านี่ก็หมอกพี่น้องย่านขามฟังเล่าวอยู่เดาไปถือดอนพอดีพี่น้อง หมอกหลาย แต่ที่อันน้องเพิ่นได้อยู่ครับ19โลตัวหนึงพี่น้อง
ปลา
ได้มาแต่คกพุ่นว่าซั่นว่าได้แต่มาแต่เหนือพุ่น แล้วเพิ่นก็ใส่ยาวมาฮอดบ่าวแอนี่ บ่าวแอก็เลยออกไปดอนพี่น้องบ่มีจักตัวสองมือเด้บ่าวแอตามนี่พี่น้องสองมือ แล้วเฮืองน้ำมันลดไว้พี่น้อง บ่าวแอเลยเก็บกู้มาเลย
กระเทียมกินกับก้อยปลา
โอ้มันต้องกระเทียมสดเนาะพี่น้อง ห่อพันเอาพี่น้อง ใบมะตูมพร้อม
มาเด้อจ้ะ
มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคน ลาบปลาใน แบบลวกเอาเลยพี่น้องมันก็ได้เป็นตอนดี ตอนใหญ่
พอดีบ่
กับฝีมือปันนี่ล่ะเนาะ
พัน กระเทียมใส่
โอ้ ลองข้อดีขนาด เอาห่อเอา แมวก็จะกินหมดลูก ทำไมดำหมดล่ะลูกฮะ ทำไมคอดำหมด
ช่วงนี้ปลาหายาก
ทั้งกุ้งทั้งปลาพี่น้อง เพราะว่าน้ำเลื่อยก็น่องมาแน่เนาะนั่นขี้หญ้าลงมาหลายพี่น้องมันเลยบ่ค่อยนั่นกุ้งก็บ่ค่อยได้ เขาเจ้าบ่าวนายก็3 มื้อ 4 มื้อลงพี่น้อง
โดนได้กิน
มันเบาเอวนี่ ฝนเบิดแล้วล่ะบ่าวแอร์คิดว่าเนาะมาก็สิบ่มาหลายดอกพี่น้องเพราะว่าหมอกลงแล้วเลยอีกสองกับนกเจ้า เริ่มมันลง น้ำโขงแล้วนะพี่น้อง แต่จังอยู่บ้านแม่น้องไผ่ก็สิลงไฮ่ลงนาเนาะครับเนาะ นกเจ้าลงแล้วมันสิค่อยไปทางนั้น เบิดฝนแล้วพี่น้อง
อ้อมไปตุ่ม
จำจังหน่อยนะพี่น้อง เขาจุๆจังหน่อย ของหวานก็มี มื้อหน้าก็ได้เมนูใหม่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แซ่บๆกับแม่น้องไผ่สองคนพี่น้องอยู่บ้านสวนไปละ อากาศก็เริ่มเย็นแน่แล้วพี่น้องดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อทางใดก็ให้สุขๆมันๆคลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่ครับผมคลิปนี้แม่น้องไผ่กับบ่าวแอสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า